ขอบคุณครับ ครับ
เออพี่แล้วผมร้องท่อนไหนฮะ
ฮะ ยังไม่ได้ร้อง
ยังเลยครับ
ยืนตรงไหน
ต่อไอ้คนเนี้ย
แล้วไม่ร้องต่อไป
หันมาพวกพี่โค้งกันหมดเลย
เหรอ
เออมันก็เขานางโลมแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วผมจะร้องอะไรนางแมว คนละจังหวะกันนะ
นักดนตรีทำไมเพลงเพลงสั้นเหลือเกินนะ
เออ
ฮะ ขายขายที่หน้าเลยนะเนี่ย
ขาดคนหนึ่งเนี่ย
เออเออยังขาดอีกคนนึงนะขาด
หก หกคนนะไม่ใช่ห้า
อ่าอ่า ยังไม่ได้ร้องจริงอ่ะ
ยังครับ
เอา
ขอขอขอสักเพลงฮะ
ครับครับ ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ไม่ทำให้ฉันคิดว่าเธอนั้นจะต้อยต่ำ
ถึงเธอเป็นคน ขายร่าง
ดีมาก
ให้เขาลูบคลำเธอใช่อยากทำชีวิตเลวไหล ฉันขอสมัครรักเธอสักคน จะเป็นน้ำฝนล้างฉลม คราบขาวความใคร
ยังมีสายยันอีก
ไม่เคยจะคิดยามลูโปรดรู้ดวงใจ
ดีมาก
ขอ ขอ ขอฉุดชมชาย เข้าไปใน โรงแรม
ขอบคุณครับ
ไม่ทันอีกแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
ไอ้ไอ้คนนี้พาเข้าโรงแรมไปแล้ว
แล้วไปอยู่ตรงไหนอ่ะเขาพาเข้าโรงแรมไม่รู้เรื่องเนี่ย
ก็นั่งกินข้าวต้มแล้วก็เมาอยู่นั่นนะเขาพาเข้าโรงแรมไปเลยฮะ
ตัดเอาอย่างนี้ดีกว่าตัดปัญหาไปเลยนะไม่ไม่
ฮะ
ไม่ต้องร้องดีกว่า
พี่ ผมไหว้แล้วฮะ
ทำไมฮะ
ถ้าเกิดเป็นวันอื่นผมไม่ไม่มีปัญหาวันนี้ขอร้องหน่อยได้ไหม
ทำไมจะต้องร้องวันนี้
แม่มาด้วย
อ๋อแม่มาดูการ ทำไมไลฟ์
อ่า
เฮ้ยแม่แกมาเหรอ
มานั่งอยู่ตรงโน้น
ติดต่อให้เราหน่อยสิ
พี่พี่ดูไอ้นี่มันพูดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แม่นะไม่ใช่น้องสาว
ก็แม่แก